ครับผมวันนี้เราก็มาต่อที่ part ของปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้เราก็มีตัวของ SCGP แล้วก็ ADVANC แล้วก็ตัวของสมุย ADVANC นะครับแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวของ SCGP กันก่อนเลย SCGP เนี่ยเมื่อวานก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆก็มาจากตัวของความกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับหลังจากที่ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของจีนเดือนสิงหาคมเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรายังคงมุมมองว่าตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับน่าจะยังสามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีเลยเพราะว่าได้แรงหนุนจากสองปัจจัยหลักนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยตัวมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนที่น่าจะออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สองเนี่ยก็คือประเด็นของตัวความกังวลเกี่ยวกับภาคอสังหาของจีนที่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับหลังจากที่ตัวของ Country Garden สามารถหลีกเลี่ยงการ ผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การบริโภคในจีนเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนะครับสำหรับกำไรไตรมาสสามตัวของ SCGP เนี่ยเบื้องต้นเราก็คาดไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับโตทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year เลยหลักๆเนี่ยก็มาจากตัวอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็ปริมาณขายที่ฟื้นตัวนะครับโดยอัตรากำไรขั้นต้นที่ฟื้นตัวเนี่ยหลักๆก็มาจากตัวของต้นทุน ค่าขนส่งระหว่างประเทศนะครับที่ตอนนี้มันก็ปรับตัวลงมาแล้วแล้วก็ปริมาณขายเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นตัวตามระดับการบริโภคในไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็นหลักนะครับ สำหรับตัวของ SCGP เนี่ยตรงนี้เราก็มองว่า ไม่ได้แพงแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีอัพดาวไซด์ที่ค่อนข้างจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่อนตัวของราคาหุ้นก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมได้นะครับสำหรับการลงทุนในระยะ ยาวนะครับสำหรับราคาเหมาะสมเนี่ยเราก็ให้ไว้ที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะสิ้นไตรมาสสองปีหน้านะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้ออยู่สำหรับตัว SCGP ครับส่วนผมก็มีเท่านี้เดี๋ยวขอเชิญนักวิเคราะห์ท่านถัดไปเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีทางท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตตัว ADVANC นะครับ ผมอัปเกรดขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ก็เพิ่ม upside ขึ้นมาระดับหนึ่งหลักๆเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มประมาณการในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ผมปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปี หกเจ็ด หรือปีหน้าเนี่ยผมคาดกำไร ADVANC โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ถือว่าเยอะนะครับสำหรับหุ้น Big Cap เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เมื่อกำไรขึ้นเนี่ย dividend per share หรือว่า yield ของ ADVANC ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ นี่คือการผลของการปรับเพิ่มประมาณการ ทำไมผมปรับเพิ่มประมาณการก็ประเด็นที่หนึ่งก่อนเลยคือเรื่องของ deal สาม บี บี ก่อนหน้านี้ deal สาม บี บี เนี่ยต้องบอกว่าการเข้าไปทำธุรกรรมของ ADVANC เนี่ยซึ่งน่าจะสำเร็จภายในปีนี้นะครับ มันน่าจะทำให้เกิด loss ที่เข้ามาอยู่ในตัวของ ADVANC พอสมควรนะครับพูดพูดง่ายคือการเอา สาม บี บี แล้ว แจ๊ส อี สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยจะมี loss เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการปรับลดค่าเช่าของตัวของ สาม บี บี ของตัว แจ๊ส อี ไปแล้วเนี่ยที่มีการโหวตประชุมผู้ถือหุ้นไปก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยไปปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ทำให้ค่าเช่าตรงนี้มันจะหายไป สามพัน ล้านนะครับ สามพัน ล้านเยอะไหมก็เพียงพอที่จะทำให้ดีลเนี่ยจากดีลที่เป็น loss ในช่วงแรกๆแล้วต้องรอ synergy เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เป็นดีลที่มีโอกาสจะ neutral ถึง positive ได้นะครับนี่คือข้อหนึ่งก่อนดังนั้นประมาณการของตลาดเนี่ยผมเชื่อว่าจะถูกปรับขึ้นสำหรับ ADVANC ในในในระยะถัดไปนะครับถ้าเกิดดีล สาม บี บี เรียบร้อยแล้วแล้วเสร็จเพราะต่อไปเนี้ยจะไม่ใช่ตัวที่มาดึงกำไรระยะสั้นแล้วแต่มีโอกาสที่จะเป็นบวกนะครับนี่คือข้อหนึ่งนะครับซึ่งดีลของ สาม บี บี เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกสทช.เนี่ยเขาตั้งอนุภายในขึ้นมาศึกษานะครับแล้วเขาก็จ้างที่ปรึกษาอิสระข้างนอกด้วยนะครับแล้วก็ผลการศึกษาทั้งหมดเนี่ยน่าจะส่งให้บกสทช.ภายในปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับถ้ามีการอนุมัติผมคิดว่าน่าจะเป็นการอนุมัติแบบมีเงื่อนไขก็คืออนุญาตให้ทำได้แล้วก็มีเงื่อนไขตามมาคล้ายๆกรณี ทรู กับ ดี แท็ก ปีที่แล้วนะครับซึ่งถ้ามีการ อนุมัติจริงๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือน่าจะมีการเข้าซื้อเรียบร้อยภายในสองอาทิตย์จากนั้นนะครับคือเขาก็มีความพร้อมแล้วแหละนะครับขณะที่ตัวที่สองเนี่ยที่ผมคิดว่าตลาดเข้าใจผิดคือเรื่องของเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์เนี่ยผมเล่า ย้อนความนิดนึงคือก่อนหน้านี้เนี่ย เอ็น ที เขาเคยเข้าไปประมูลคลื่น ห้าจี ตัวหนึ่งเรียกว่าคลื่นเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับประมูลเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้งานแบบเต็มศักยภาพแต่เขาจ่ายไปแล้วบางส่วนยังเหลือยังยังต้องจ่ายกสทช.ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเหมือน ADVANC ไปเซ้งต่อมานะครับซึ่งตรงเนี้ยต้องรอกสทช. Official ให้แต่มีโอกาสที่จะ Official หลังจากนี้ไม่นานนะครับเพราะว่าดีลนี้ก็คุยกันมานานมากแล้วตลาดก็กลัวว่าไอ้ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาทที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคลื่นมันใช้ได้อีกประมาณสักสิบสามปีเนี่ยจะเป็นค่าเสื่อมราคาตกปีละพันล้านเนี่ยจะมาดึงกำไรของ ADVANC ลงไหมนะครับต้องบอกว่าตลาดเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งก่อนเลยคลื่นที่เช่าเนี่ย ที่ไปเซ้งมาเนี่ยเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับแต่เขาซื้อมาแค่ห้าเมกะเฮิรตซ์อีกห้าเมกะเฮิรตซ์เนี่ย เอ็น ที ยังเก็บไว้ใช้งานเองนะครับการที่เขาเก็บไว้ใช้งานเองแต่เขาไม่ลงโครงข่ายเนี่ยแปลว่าเขาต้องมาเช่าโครงข่ายจาก ADVANC ไปใช้บางส่วนนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นดังนั้นค่าค่าเสื่อมราคา หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นผลกระทบหนึ่ง หนึ่งพัน ล้านจริงๆเพราะว่าจะต้องมีการเช่าอุปกรณ์กลับไปใช้งานจาก เอ็น ที นะครับบน capacity ที่เขาเหลืออยู่บนเอ่อห้า ห้าเมกะเฮิรตซ์ที่เขาเหลืออยู่บนเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นข้อสองคือการที่ ADVANC ได้ขึ้นเจ็ดร้อยไปเนี่ยต้องนึกภาพว่าตอนนี้เขาลงทุนในเมืองไปหมดแล้วตัว ห้าจี นะครับตัวที่ยังไม่ลงคือต่างจังหวัดคลื่นสั้นเนี่ยจะ save การลงทุนในต่างจังหวัดมหาศาลเลยนะครับสัดส่วนหนึ่งต่อสามนะครับดังนั้นเนี่ยการมีคลื่นสั้นเพิ่มเนี่ยมันมี CAPEX saving นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับดีลเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะเป็นลบกับ ADVANC เนี่ยน้อยมากนะครับแต่กลับกันดีล สาม บี บี เนี่ยจะบวก ADVANC มา สามพัน ล้านนะครับดังนั้นสุทธิแล้วเนี่ย ADVANC เนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสจะถูกปรับเพิ่มประมาณการในในในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยไม่ยากเลยนะครับในแง่ของสองอันนี้แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือระยะสั้นครับมีแพ็กเกจอันนึงที่เพิ่งออกมาแล้วผมคิดว่ามีนัยสำคัญนะครับคือในตลาด prepaid เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ได้สามสิบวันเนี่ยสำหรับการใช้ Data เนี่ยซึ่งเป็นแพ็กเกจหลักเลยนะเพราะคนส่วนใหญ่ก็เติมเงินสามสิบวันเพื่อใช้ Data นะครับเมื่อก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยท่านได้อยู่สามสิบกิกะบิตนะครับตอนนี้เหลือสิบห้ากิกะบิตแล้วนะครับจะเห็นเลยว่าการให้ offer เนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญนี่เป็นการสะท้อนว่าการแข่งขันด้านราคาเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในไตรมาสสามแพ็กเกจนี้ตลาดอาจจะยังไม่ได้ mention ถึงแต่ผมถือว่ามีนัยยะนะครับเพราะว่าการเติมเงินใน prepaid เนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็เป็นแพ็กเกจระดับล่างที่เป็นตัวกดดัน อาร์ พี ยู เนี่ยมีการยกราคาขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจดังนั้นผมคิดว่า telecom ครึ่งหลังเนี่ยน่าจะเด่นทั้ง ADVANC ทั้ง True เลยนะครับก็สำหรับ ADVANC เนี่ยผมยังให้ซื้อนะครับแล้วก็มีปรับประมาณการขึ้นมาตอนนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทก็ให้นักลงทุนใช้ช่วงที่ตลาดผันผวนเนี่ยอาจจะทยอยสะสมนะครับคิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปได้นะครับสำหรับ ADVANC ขอบคุณครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ